สวัสดีค่ะพี่น้อง มีแนวสิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ปลาสวายค่ะ ซื้อปลาสวายมาตัวหนึ่งเนาะ ก็เลยว่าสิเฮ็ดอิหยังกิน เฮาก็จะ กำลังคิดว่าสิเฮ็ดหยังกิน หน่อไม้ดองก็บ่มี ผู้ลางคนว่าแกงใส่หน่อไม้ดองเนาะค่ะเนาะ โอ้ย มันคือสิเป็นตาหั่นยากแท้ล่ะพี่น้อง บ่เคยจักเที่ยเด้ หั่นปลาสวายนี่ เหมือนกระดูกมันแข็งมากเลยอะ จริงๆ อีหลี อี กระดูกแข็งมากเลยค่ะ หัว กำลังคิดว่าสิเฮ็ดอิหยังหนอ ผู้ลางคนเขาว่าเฮ็ดไอ้แกงใส่หน่อไม้ดอง บางคนก็บอกว่า ทอดกรอบๆ แช่น้ำปลาหมักน้ำปลาไว้แล้วก็ทอดกรอบๆ เนาะค่ะเนาะ ซื้อมาตัวนี้ มันคือแข็งแท้ล่ะพี่น้อง มันก็น่ากินอยู่เด้ล่ะนะ ดู บ่ต้องเห็นหน้าอันมาดามนะคะ อันมาดามถอนแข้วมา มาดามจากอายแข้ววอง นี่ค่ะ เราจะทำฉู่ฉี่มันจะโอเคไหมเนี่ยพี่น้อง เพิ่นว่าเฮ็ดฉู่ฉี่ก็แซ่บเด้ ก็บ่เคยลองจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดฉู่ฉี่ว่าซั่นว่าน่ะ เฮ็ดจั่งใด อันตอนอยู่บ้านเฮาอัน ไปซื้ออันเพิ่นว่าหมกปลาสวายว่าซั่นเนาะ เออ มันก็แซ่บเด้ล่ะ แต่เฮาน่ะ นี่เฮาสิเฮ็ดตอนน้อยไปหรือตอนใหญ่ไปเนี่ย แล้วเราจะทำอะไรกินดีตัวหนึ่งเนี่ย หัวมันเฮาสิเอาอยู่บ่ล่ะพี่น้อง เฮาสิเอาแต่หม่องนี้เปียงล่ะ จักสิเอาไปเฮ็ดหยังล่ะหัวมันก็ได้ คันหมกกันเพิ่นพอเฮ็ดอยู่เนาะ อันนี้บ่ได้หมกเด้อค่ะพี่น้อง ตอนแรกว่าสิหมกหรือจั่งใด สิเฮ็ดฉู่ฉี่เนาะค่ะเนาะ เสียวมีดก็ป้องกัน เสียวมีดก็เสียวนะคะคุณ นี่ค่ะ เฮาก็ได้ประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวๆ ล้างมือก่อน เอากล้องลงให้เบิ่งนิดนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตัวหนึ่งเฮาก็ได้มาประมาณนี้ อันนี้มันจะตอนใหญ่ไปหรือเปล่า หั่นอีกจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ตอนจะใหญ่ไปเนาะ ตอนใหญ่ไป อันนี้ก็ตอนใหญ่ไปเราต้องทำเล็กๆ เดี๋ยวเราจะเฮ็ด เอาหยังดีพี่น้อง เอาฉู่ฉี่เนาะ เพราะว่าเมื่อวานซื้อไอ้กะทิมาแล้วจ้ะ ซื้อกะทิมาแล้ว แต่คาดว่าสิบ่เฮ็ดหมดอยู่หรอกค่ะพี่น้อง มันสิกินบ่เบิดเนาะค่ะเนาะ มันสิกินบ่เบิด สิเสียดายของเปล่าๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ เอ๊ะ มือเปียกก็บ่สามารถสิปิดได้เด้ ก่อนอื่นเราต้องทอดปลาก่อนนะคะ ทอดปลาก่อนค่ะ ปลานี่เราใส่เกลือลงไปนิดหน่อย เพื่อให้มันมีรสแบบนัวนิดนึง ไม่ให้มันจืดๆไปเลยเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็เปิดน้ำมันแล้ว เราก็จะทอดปลานะคะ ทอดปลา นี่นะคะ มือล้างสะอาดแล้วนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เราจะทอดปลาให้กรอบนะคะ เพราะว่าเราทำฉู่ฉี่แบบฉู่ฉี่ปลากรอบนะคะ ฉู่ฉี่ปลากรอบ เสร็จ เครื่องเราก็จะมีนี่นะคะ มีพริกเอาไว้โรยหน้าค่ะ มีน้ำตาลปี๊บ มีใบมะกรูดหั่นนะคะ มีน้ำปลาชูรสแล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ตอนนี้เราก็จะทอดปลาไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตอนนี้ปลาทอดเราก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ปลาทอดเราสุกแล้ว แล้วเราก็เอาพริกแกงลงในกระทะนะคะ ใส่น้ำมันไปนิดนึง นี่ค่ะ ผัดให้พริกแกงเราหอมก่อนเนาะค่ะเนาะ ผัดให้พริกแกงหอม ผัดให้พริกแกงหอม ปลาของเราก็แบบกรอบแล้วนะคะทอดเหลืองมานิดนึง นี่ค่ะ หอมจุ๋ยเลย หอมแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ถ้าฉู่ฉี่นี่เราจะออกเน้นออกความหวานนิดหนึ่งนะคะถ้าฉู่ฉี่ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะใบมะกรูดที่เราซอยไว้นะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไป เราจะใส่กะทิด้วยนะคะบางสูตรเขาจะไม่ใส่กะทินะคะบางสูตรก็จะใส่แต่ว่า ของมาดามมักค่ะมักกะทิเนาะค่ะเนาะก็จะใส่กะทิลงไปเนาะค่ะเนาะ ชูรสค่ะ น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลา ใส่กะทิลงไปนะคะ กะทิใส่ไปครึ่งกล่องเล็กค่ะใส่ไปครึ่งเดียวพอ ใส่ไปครึ่งเดียวพอนะคะ ใส่น้ำสักนิดหนึ่ง ใส่น้ำสักนิดหนึ่งนะคะเนาะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปน้อยเดียว เรายังไม่แน่ใจว่า จะหวานหรือจะยังไงนะคะ จะชิมนิดนึงค่ะ มันใช่เลยค่ะมันใช่เลย เดี๋ยวให้เดือดให้หอมใบมะกรูดนะคะ มันจะอร่อยจุงเบย ใส่สักหน่อยหนึ่ง <laughs> ใส่อีกสักหน่อยหนึ่ง <laughs> เพราะความอร่อย น้ำมันอุ๊ย น้ำมันเอาราดกินกับข้าว <laughs> ชอบน้ำฉู่ฉี่เอาราดกินกับข้าวนะคะ แล้วเราก็จะมีพริก พริกเราจะลงไปค่ะ เห็นไหมคะ พอเดือดปุ๊บ ชิมได้รสชาติแล้วนะคะ เอาชิ้นปลาเราลงไปเลยค่ะ ชิ้นปลาที่เราทอดไว้นะคะ เอาลงไปเลยค่ะ กลับด้านให้โดนน้ำแกงให้ทั่วถึงนะคะ อันนี้คือฉู่ฉี่ปลาทอดนะคะ ฉู่ฉี่ปลาสวายทอด เมนูโปรดกันเลยทีเดียว เรียบร้อยค่ะ โอ้ยหอมมาก หอมมากมากเลยนะคะ คลุกคลิกคลุกคลิกค่ะ เดี๋ยวนะคะ ใส่จานแล้วจะมาดูกันค่ะ จานแล้วมาดูกันเลย มันน่ากินขนาดไหน เมนูฉู่ฉี่ปลาสวายของเราก็เสร็จแล้ว แถมแถมแถม เดี๋ยวนะคะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยมันสว่างเนาะ มองไม่ชัดไหมคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของมาดามฝรั่งขี้งก บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ